มารับชม MIMEOW TRIO วันเสาร์ที่ 20 สิงหา ที่นอร์ทเกตครับ
เฮ้ยนายวันเสาร์นายว่างเปล่า
ว่างว่างว่างมีคอนเสิร์ต MIMEOW TRIO ที่นอตเกตนะโอ้ยนายไปเปล่าไปสิ
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โหต้องไปให้ได้เลย
จริงเหรอ
จริงๆติดงานนะเนี่ยเดี๋ยวลางานไปเลย
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ไม่ว่างอ่ะ
ไม่ นายต้องว่างดิ
งานนี้ฟรีคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ฟรีคอนเสิร์ตมีถั่วแจกด้วย
ตกลงต้องซื้อหรือว่าฟรี
ฟรี
ไม่ได้เลย
สวัสดีครับ ทุกคน วันเสาร์มีคอนเสิร์ต MIMEOW TRIO 3 ทุ่มที่นอตเกตด้วยแหละ
กล้องกระสุนมีอยู่วะ
โอ้ย
นี่อยากวาดต้องรีบวาดอะไม่งั้นเดี๋ยวจะลืม แต่อันนี้วาดไม่เสร็จเลย ปากกาหมึกเสียไปแล้ว
น้องขึ้น status ตัวเองไว้ว่า ผมเป็นแค่คนที่พูดคำ
คิดถึงน้องกุยจังเลย
จะคิดถึงกุยไหมครับ
อืม
กุย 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 กุยอยู่ไหน กุย กุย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  กุยกุย กุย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  กุยกุยกุย คิดถึงคุณกุยยังเลย คุณกุยอยู่ไหนนะ วันเสาร์ที่นอร์ทเกตนะครับ
มาดู MIMEOW TRIO ไหม
ไปไปไป
วันเสาร์